นะคะ
และตรงนี้เดี๋ยวสุดท้ายผมส่งต่อให้พี่ปานธนพรแล้วกันนะฮะขอบคุณพี่ต่อยมากครับ
ค่ะได้พี่อยู่กับพี่ต้อยได้ค่ะ
ค่ะสักครู่ค่ะน้องตุ้ยประเดี๋ยวจะมีสาวน้อยเป็นลูกสาวบุญธรรมของหลวงพ่อแลเชิญคุณลูกปูเพิ่มผลบุญหรือคุณกนกนาถนะคะมอบดอกไม้เป็นรางวัลขอบคุณคุณตุ้ย AF ดาราคนโปรดทั้งสองท่านและโปรดทุกคนเพราะมาแล้วไม่เสียสตังค์เลยโปรดมากหน่อย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆเลยที่ยังรักน้องไม่ใช่ชาติไม่ใช่เชื้อแต่มาเอื้อเฟื้อถือเป็นเลือดเนื้อของหลวงพ่อแลฉะนั้นน้องทั้งสองกลับไปพี่ต่อยขอให้น้องมีความสุขสิ้นความทุกข์โรคภัยไม่ถามหาขอให้น้องทั้งสองจงมีเงินทองหลั่งไหลโถมเข้ามาเอาเป็นว่าสาวปานตุ้ย AF รับไว้แทบไม่ทัน
ขอบคุณค่ะ
ให้รวยตลอดปีดีตลอดไปสุขภาพเสื่อมถอยช้ารักขายเทปได้เยอะๆนะคะน้องค่ะแต่พี่ฟรีนะคะ
โอเค
ดอกไม้ จ้าจ้า ของชอบ ค่ะให้น้องปูมอบรางวัลนะคะเพราะว่าน้องปูเขาขี้เหร่พี่ต่อยสวยก็เลยไม่กล้ามอบ ค่ะเขาเรียกว่าดอกไม้ช่อนี้น้อยค่าราคานิดแต่น้ำจิตของผู้มอบสูงกว่าราคาของบรรจงให้น้องทั้งสองก่อนด้วยหัวใจปองทางเรานี้มีหวังของตอบแทนอันใดเลยรักนะจ๊ะจะบอกให้
คงจะเป็นประเภทอยากจะนั่งฟังสบายๆมากกว่านะคะแล้วเดี๋ยวขอร้องเพลงอัลบั้มกันนะซึ่งเป็นโลโก้หน้าตาของคนดาราหนุ่มน่ารักนะพอพูดเพลงนะคะกำลังเริ่มมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะคะก็เป็นของลูกทุ่ง นะคะเขาบอกว่าเป็นภาษาไทยนะคะพูดเอานะคะ หรือว่าภาษาไทย
รูปหนึ่งครับรูปหนึ่งหนึ่ง สอง โอเคครับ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 ผมนะครับ
มาขโมยของสำคัญ โทษเถอะนะแบบทางดี หรือไม่มีใครต้องการถึงมาเอาของฉัน แย่งแฟนคนอื่นใช้ ฉันห่วงฉันทวงของฉันคืนฉันไม่เคยแย่งของคนอื่น ผู้หญิงเจ้าชู้เมื่อรู้อย่างมือ ช่วยอายสักหน่อยไหม ไม่เคยอย อยากมี แต่มันไม่มีวิธีใด เมื่อคนอื่นวางไว้แอบภาพตัวอะไรไม่คิดเอง ไม่ใจร้อนไม่อยากวุ่นวาย ชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไม่รู้อะไรนักหนา โกรธไม่มีเหตุผลใดๆไม่ว่าใครเข้ามาพูดจา หงุดหงิดทุกทีที่